วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพธิ์ เป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย และยังเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง ซึ่งทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกความทรงจำโลกแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในที่นี้ประกอบด้วยจารึกจำนวน 1,440 ชิ้น ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลก ดังนี้เราจะเห็นได้ว่าวัดพระเชตุพนจึงเป็นประดุจห้องสมุดประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาเถรวาท
ที่จริงแล้ววัดโพนี่มีความพร้อมทุกอย่าง เพราะว่าถ้าอ่านประวัติแล้วเนี่ยในสมัยรัชกาลที่3นี่ท่าน ทรงทำนุบำรุงเอาใจใส่เป็นอย่างมาก ท่านได้ ขยายวัดซ่อมแซมวัดเหมือนกับสร้างใหม่นั่นแหละ ที่วัดพระเชตุพนเนี่ย แล้วนอกจากนั้นท่านยังได้สร้างวัดอื่นๆอีกมากมาย3วัดเนี่ยวัดเทพธิดารามวัดราชนัดดาวัดราชโอรสาราม เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้เห็น คุณูปการ ของพระองค์ท่าน ท่านยังได้สร้างสิ่งที่สำคัญที่เราได้มาเรียนรู้จากกรมศิลปากรได้อ่านว่าความเป็นมาของพระไตรปิฎกไทยเนี่ย มีมาตั้งแต่โบราณกาล อย่างที่เราได้ศึกษาเราจะรู้ว่ามีการสังคายนาที่ วัดมหาโพธารามหรือที่เรียกว่าวัดเจ็ดยอด ที่เชียงใหม่ ก็ถือว่าเป็นการสังคายนาของไทยเป็นครั้งแรกแต่ครั้งสำคัญเนี่ยบ้านเมืองของเรานั้นถูก กรุงศรีอยุธยา ถูกพม่าเผาวัดเผาเมือง ผู้รู้ พระมหาเถรานุเถระก็ล้มหาย ตายจากไปมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รวบรวมเอาไว้อยู่ สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีท่านก็ตั้งอกตั้งใจแต่ว่ารัชกาลของท่าน ช่วงสั้นท่านก็เลยยังทำไม่สำเร็จ รัชกาลที่หนึ่ง กับพระอนุชาท่านก็เลยรับเป็นธุระที่รวบรวม ตำรับตำราไม่ว่าจะเป็นอักษรขอมอักษรมอญรามัญ หรือตำรับตำราเพื่อที่จะมา รวบรวมให้สมบูรณ์ แล้วท่านก็เลยได้ทูลถามตั้งแต่สมัยตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นแหละ พวกเราคงจะค่อยๆเรียนรู้เข้าใจอันนี้คงจะพูดย่อๆประวัติศาสตร์ แต่ว่าอย่างน้อยๆเราต้องปลื้ม แล้วก็ระลึกนึกถึงคุณูปการ ของพระมหากรุณาธิคุณที่รักษาพระพุทธศาสนาไว้ดังที่ท่านพูดไว้ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมารักษาไพร่พลมนตรีพระองค์จึงทำนุบำรุงและก็บ้านเมืองและอาณาประชาราษฎร์เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเมื่อต่อเนื่องมารัชกาลที่สองรัชกาลที่สามท่านก็ทำอย่าง ก็พูดเสด็จปู่นะ เสด็จพ่อแล้วมาถึงท่านนี่ท่านทำอย่างชนิดที่เรียกว่าต้องชื่นชมมากชื่นชม ในพระบารมีบุญญาธิการของท่าน แล้วท่านก็เลยสร้างพระไตรปิฎกเหมือนกับที่รัชกาลที่หนึ่งท่านสร้างเพราะนั้นจึงเป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตที่เราได้ค้นพบวัตถุโบราณล้ำค่าและจารึกลานทองลานเงิน ทำไม เนื่องจากที่ก็ต้องแคบไม่สามารถจะจารึกได้ทั้งหมดทั้งหมู่ครบ พระไตรปิฎก อะไรต่างๆแต่ว่าอย่างน้อยทำไมถึงมีการจารึกคาถาธรรมกายไว้ด้วย นั่นแสดงว่าอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์เพราะฉะนั้นนี่เราได้รู้แล้วว่ารัตนโกสินทร์รัชกาลที่3ก็มีเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็สมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็เลย สร้างเหมือนอย่างเสด็จปู่ ก็เลยรวบรวมตำรับตำราพระมหาเถรานุเถระตลอดจนบัณฑิต ก็เรียกว่าชำระไม่ถึงกับสังคายนาแต่ว่าทำให้สมบูรณ์แต่เป็นยุคที่พวกเราน่าชื่นใจเพราะว่าได้มีตำราเขียนไว้เลยความเป็นมาของพระไตรปิฎกไทยเนี่ย ท่านทรงวิทย์แก้วศรี นัก วิชาการทางพระพุทธศาสนา ได้เขียนไว้ ว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกที่สร้างในรัชกาลที่3เนี่ย ท่านสร้างไว้ถึง7ฉบับ5ฉบับนั้นน่ะ ท่านเอาไว้เหมือนกับเป็นของกลางที่หอหลวง สำหรับให้วัดต่างๆมาหยิบมายืมเอาไปศึกษาอะไรต่างๆไปคัดไปลอกแล้วก็มีเขียนไว้อะบางวัด ยืมไปแล้วก็ลืม ก็มีเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะขาดตกไปบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ท่านทำไว้ อย่างที่เรียกว่าประณีตมากถวายพระอารามหลวง2แห่ง ทำเพิ่ม2ฉบับ ที่เรียกว่า1ฉบับเทพชุมนุม คือใบปกลานเทพชุมนุมเนี่ยเป็นใบปกที่เรียกว่า สวยสดงดงามแล้วก็เป็นแบบอย่างที่มีรายรดน้ำทองประณีตมากเพราะได้บันทึกเอาไว้เลยในชั้นในทรงวิทย์แก้วศรีท่านเขียนว่า ฉบับเทพชุมนุมนั้นถวายพระอารามหลวงที่วัดพระเชตุพน เพื่อประดิษฐ์ไว้ที่หอไตร ฉบับที่สองคือฉบับที่เรียกว่าลายกำมะลอ คือใบปกนั้นน่ะถ้าเขียนลายรดน้ำเทพชุมนุมแล้วจะเรียกว่าฉบับเทพชุมนุม แต่ว่าลายกำมะลอนั้นใบปกลานเขียนด้วยลายกำมะลอสร้างไว้ตั้งแต่ครั้งยังไม่ได้ขึ้นครองราชสมบัติโดยพระราชทานไว้ที่พระรามหลวงวัดราชโอรสาราม ก็คือพระเดชพระคุณพระมหา โพธิวงศาจารย์ ก็ได้ไปกราบท่านและที่นั่นยังเก็บไว้ไหม ปรากฏว่าท่านบอก มาถึงสมัยท่านไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นที่วัดโพยังคงอยู่เดี๋ยวเราไปดูความเป็นมาของพระไตรปิฎกฉบับเทพชุมนุมก็ต้องเป็นที่น่าปลื้ม แล้วก็ ระลึกนึกถึงพระคุณ ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ที่ท่าน ได้เอาใจใส่พระทัยในการบำรุงค้ำจุนพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นได้ว่าพุทธานุภาพจริงๆประวัติความเป็นมานั้นแสดงว่า200 กว่าปี เพราะเราตั้งรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 ใช่ไหมฮะ ก็ประมาณ200 ปีเราจะเห็นเลยว่าการเดินเส้นทาง จากรัชกาลที่3ที่ไว้ที่หอจตุรมุข หอพระไตรหอไตรปิฎกจตุรมุขที่วัดพระเชตุพนเมื่อมีการ อยู่มานานก็ชำรุดทรุดโทรมวัดพระเชตุพนวัดโพ ก็ได้รับการบูรณะเมื่อสมัยครั้งรัชกาลที่5ก็จึงได้ มีการย้ายออกมาเพื่อเก็บไว้ที่หอพระสมุดวชิรยานในสำนักพระราชวังเพราะนั้นกรมยาดำรงราชานุภาพอย่างที่พวกเราได้เห็นในประวัติเมื่อสักครู่ท่านก็เอาใจใส่พระทัย เนื่องจากท่านจดลงทะเบียนเอง แล้วก็เห็นว่า ในใบทะเบียนนั้นน่ะได้กล่าวว่า พระไตรปิฎกฉบับเทพชุมนุมนี้มาจากวัดโพ เมื่อมาจากวัดโพได้ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยก็จึงย้ายกลับอัญเชิญกลับมาไว้ที่ วัดโพ แต่ว่าเอาไปไว้ที่โรงเรียนปริยัติไม่ได้เอากลับไปที่หอไตร จตุรมุข ก็จึงอยู่ที่นี่ประมาณกับ40 ปี จนกระทั่งทางวัดก็เลยย้ายกลับมาที่อาคารสันติวันซึ่งเป็นหอสมุดที่ เจ้าประคุณสมเด็จป๋าท่าน รวบรวมและเก็บรักษาไว้อันนี้และเป็นสิ่งที่ถ้าหากเราไม่ได้ บุรพาจารย์ ผู้เห็นความสำคัญ ช่วยกันรักษาเนี่ยสิ่งนี้จะอยู่ได้อย่างไร เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็เสื่อมสลายไปตามลำดับคัมภีร์ใบลานนั้นทำจากเหมือนกับใบลาน palm leaf เนี่ย จะอยู่ได้อย่างมากๆเนี่ย ไม่กี่ร้อยปี ที่มากที่เห็นที่ศรีลังกาก็ตกประมาณเกือบ600กว่าปี แต่ว่าหลังจากได้ไปทำงาน ทั่วประเทศ หรือต่างประเทศเนี่ย จะเห็นว่าสิ่งที่เก็บรักษาไว้ไม่ใช่ง่ายจากแมลง จากอุทกภัยแม้อัคคีภัย หรือการขนย้าย การไม่เอาใจใส่ธุระหรือในสงครามบ้านเมืองยกตัวอย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านของเรา ที่เราได้ไปเห็นมาไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวกัมพูชา เวียดนาม ก็จะเจอในภัยต่างๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรายังโชคดี เพราะนั้นก็ควรความกตัญญู ก็อยากจะตอบแทนสนองพระคุณท่าน ก็จึงได้มีโอกาสได้เข้าไปแล้วก็น่าปลื้มอีกเพราะได้มีคำกล่าวไว้ชัดเจนเลยว่า ไม่มียุคใด ที่สถาปนาและก็สร้างพระไตรปิฎก จะได้มีความงดงามมีความประณีต ไม่ว่าจะการเลือกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆหรือตั้งอกตั้งใจจารด้วยอักษร ที่ผู้ชำนาญการ เพราะนั้นอยากจะให้ดูนะฮะว่า ในส่วนนี้เขากล่าวได้ว่างดงามและประณีตมากและก็ที่น่าปลื้มใจมากๆก็คือยังเก็บรักษามาได้ทุกวันนี้ พระไตรปิฎกฉบับนี้ ก็ได้ถือว่า ได้ผ่าน การตรวจและก็ชำระ จากพระมหาเถรานุเถระ ผู้ทรงคุณ ในวิทยาการ ในพระไตรปิฎกบาลีต่างๆแล้วก็เป็นช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงผนวดอยู่ ท่านก็ได้ มาสอบทานพระไตรปิฎกชุดนี้ ถวายข้อแนะนำต่างๆด้วย เพราะแสดงว่าต้องสมบูรณ์ชุดนี้